สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้เราก็อยู่เอ้าไก่ออกอีกแล้ว โอ้ ไก่ตัวนี้เพื่อนจะชอบมาเล่นกับพี่กิเด้อ พี่กิของเราก็จะมีเพื่อน เป็นไก่นั่นเอง เดี๋ยวนางก็จะเล่นกัน ไปกินตรงนี้มานี่ แข็งเรา นี่ของอร่อยอร่อย แซ่บครับในน้ำแข็งนี่แหละเย็นทุกก้อน ไม่ยังเดี๋ยวนี้ ไปให้พี่อันนั้นไปช่วย โอ้ หมูตื่น นี่อันนี้เรามีไก่เด้อไก่ ชักกี้สายพันธุ์ชักกี้นี่มีคู่หนึ่ง ที่แรกเพื่อนบอกว่าเป็นตัวเมียกับตัวผู้สรุปแล้วเป็นตัวผู้ทั้งสองคนนั่นแหละ สีประมาณนี้นี่เห็นไหมขันไก่สายพันธุ์นี้จะขันทั้งวัน ไม่จำเป็นต้องเป็นกลางวันกลางคืนถึงเวลานางอยากขันนางก็จะขัน สายพันธุ์นี้สองคน แล้วก็จะมีนี่ อันนี้อีกอันนี้กินไม่ค่อยเก่งหรอกนี่ อยู่ตรงนี้
มาละ
มะลิอันนี้คือ มะลิ ตัวไหนคือมะลิตัวไหนคือมะละ
มะลิ
มะลิหน้าด่าง ส่วนมะละ
มะระมีแว่นตา
มีแว่นตา อันนี้คือมะละ
มะระขุมตาแหล่
มะละจะมีแว่นตาขุมตาแหล่นี่ มะลิจะมีแว่นตา
มะลิ จะโดนไก่จิกเพราะชอบกินข้าวไก่
นี่ไปแล้วมะลิ นี่เห็นไหม ตอนนี้ก็
มะลิ
มีมะลิมีมะละ มีชักกี้แล้วก็มี นี่พิกิ
พี่กิ
นี่
พี่กิ
นางเดี๋ยวนี้นางมีความสุขนะนางได้ออกไปข้างนอกทุกวันตอนเย็นๆ มาแล้วนี่ ความสุขของนาง กี่น้อย
กีน้อยชอบเล่นกับคน
ใช่ ไป อันนี้คือ มันดีอย่างหนึ่งเรามีฟางด้วยมีกองฟางแบบฟางแบบธรรมชาติที่เพื่อนเพิ่งเกี่ยวไปแล้วก็เอาฟางมาไว้ให้ หมูกับไก่ของเรานั่นเอง ถ้าพี่กี่ปล่อยเข้าไปจะเป็นยังไง นางคงเล่นกันแหละเอาเจอไก่แล้วเอา
เอ้ย
บาดกัน กิกิกิ แต่นางเห็นกันอยู่หรอกนางรู้จักกันอยู่
เล่นด้วยกันทุกวันอยู่ข้างบ้าน
อยู่ข้างบ้าน
เมื่อกี้
นางรู้จักกันอยู่
มันเล่นน้ำเขาแล้วเมื่อกี้นี่
นี่เย้
เข้าบ้านแล้ว
เอาเข้าบ้านเขาอีก ตายแล้ว
เยี่ยมเยียน
เยี่ยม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 บ้านเขา
ออกมาได้แล้ว
ไปพี่กิ๊
มีชักกี้อยู่นู่นน่ะ
ไปเร็ว สำรวจสำรวจเร็วสำรวจ อันนี้เพื่อนอยู่ด้วยกันเพื่อนเป็นเพื่อนกันเด้อจะไม่มีการแบบมานั่น แต่สีขาวนี่ค่อนข้างที่จะ โอ้นี่เอาละเอาละเจอสีขาวปะทะแล้ว นี่เห็นไหมสีขาวมาแล้ว อันนี้ดูสีขาวไม่กลัวเลยน่ะ
จะปะทะ
ปะทะ เอาพี่กี่กลัวพี่กี่หนีเลย กลัวสีขาวน่ะเห็นไหม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไอ้กี่มาแล้ว เอาไม่อยากกลับบ้านเจ้าของแล้วบัดเนี่ย
อย่าเข้า
ให้มันอยู่ในนั้นเลย
ไม่อยากกลับบ้านเจ้าของแล้ว
เพื่อนเยอะ
นี่ เอาปล่อยให้อยู่ในนี้เนาะ โอเค
มันก็ออกมาได้มันกระโดดได้
ไม่ได้พี่กี่ออกไม่ได้ เอา
เจอมวยคู่เอก
เจอสายโหดแล้วบาดเนี่ย
ตีแม่งเลย
เจ๊ มาเร็วมานี่ เร็ว
จำหยวด
สำรวจสำรวจ
จำหยวดจำหยวดอยู่นี่ไม่มีที่ให้ขุด
โอ้มีปลาน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
เอา เพื่อนเยอะ หิวอีกแล้ว
มะลิ
มะลิ นี่มะลิก็หิวอีกแล้ว
โอ้ยพุง
นี่เห็นไหมนางก็จะเล่นกัน3 คน อ๋อพี่กีก็จะเล่นกับเขา เอาบ่าเนี่ย
เล่นจังไหนนี่
อ้าวเจอสายโหดแล้ว ไหมพี่กีก็จะเล่น เขาอยู่ด้วยกันเขาจะเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ นั่นแหละ เห็นไหม อันนั้นสายโหดสีขาวโอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านไปแล้วบ๊ายบาย